สวัสดีครับผม Mistti นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ควรรู้ก่อนจะซื้อเกม Battlefield 1 นะครับ ก่อนอื่นเลยครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของโหมดเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับใน Battlefield ภาคนี้นะครับเขาจะแบ่งเรื่องราวในสงครามโลกครั้งที่1ครับแบ่งเป็น6เรื่องครับ โดยแบบใน ตอนที่เขาจะเล่านะครับเขาจะเล่าเรื่องราวของในแต่ละมุมมองของสงครามนะครับให้ผู้เล่นได้เลือกเล่นกัน ทางผู้พัฒนาเองครับได้เล่าเรื่องราวต่างๆได้ดีครับทั้งมุมมองของสงครามในแต่ละฝ่ายนะครับความโหดร้ายนะครับของสงครามครับ โดยที่มุมมองต่างๆนะครับจะทำให้เรารู้สึกไปกับการเล่นครับรู้สึกแปลกใหม่ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับมันก็ไม่ใช่โหมดเนื้อเรื่องที่สมบูรณ์แบบไปเลยซะทีเดียวนะครับ ถึงแม้ส่วนใหญ่มันจะดูเหมือนโหมดฝึกสอนซะมากกว่าแต่การดำเนินเรื่องราวต่างๆและคุณภาพที่มีอยู่ในเกมนะครับทำให้ภาพรวมของโหมดนี้ดีและมีความสนุกก็เพิ่มไปตามกันด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งครับโหมดนี้ครับมันสั้นมากจนผู้เล่นสามารถเล่นจบได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ถึงอย่างนั้นเองนะครับคุณภาพและเรื่องราวที่เขาส่งทอดให้เรานะครับ ทำให้เรารู้สึกแบบมีการผจญภัยไปกับมันแล้วครับและยังเป็นการแก้ตัวจากเกม Star Wars Battlefront นี่ครับเพราะเกมนั้นนะครับมันไม่มีโหมดเนื้อเรื่องให้ เราเลยครับแต่ส่วนใหญ่ครับผู้เล่นจะไปเล่นอยู่ที่ Multiplayer จะเป็นส่วนใหญ่ซะมากกว่านะครับ การที่ได้โหมด Singleplayer ที่มีคุณภาพขนาดนี้ถือว่าดีแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องของ Multiplayer นะครับผมก็อยากพูดถึงเรื่องกราฟิกในเกมนี้กันสักหน่อยนะครับ กราฟิกในเกมนี้นะครับผมว่ามันสวยสุดๆไปเลยนะครับทั้งในคอนโซลและ PC นะครับ ทั้งเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับแสงเงาครับการให้อารมณ์ที่เหมาะสมในแต่ละ map ในเกมครับ และการทำลายล้างต่างๆนะครับผู้เล่นสามารถยิงปืนนะครับแบบทำลายประตูครับประตูบ้านกำแพงครับสามารถแบบขับรถถังทะลุบ้านทำลายรั้วหรืออยากทำอะไรทำลายแบบอะไรก็ได้ครับตามใจเลยครับ โอเคครับและผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง Multiplayer ในเกมภาคนี้กันนะครับ Multiplayer ภาคนี้ครับก็ยังให้อารมณ์ของ Battlefield อยู่เหมือนเดิมนะครับถึงแม้เรื่องปืนต่างๆครับจะกลายเป็นพวกสมัยของสงครามโลกครั้งที่1นะครับ แบบเป็นพวกยิงทีละนัดครับ แต่ส่วนมากเราก็ยังเห็นปืนกลครับอยู่ในแมปเยอะพอสมควรนะที่ผู้เล่นเลือกใช้กันครับผมคิดว่าทางผู้พัฒนาครับคงอยากได้ gameplay ที่รวดเร็วอยู่จึงไม่อยากให้เปลี่ยนให้แบบเป็นปืนยิงปืนทีละนัดเกือบทั้งหมดไปครับ แต่ถึงแม้ว่าเราใช้ปืนยิงทีละนัดครับเราก็ไม่รู้สึกด้อยหรือว่ารู้สึกแบบเสียเปรียบไปกว่าปืนพวกอื่นๆเลยครับมันสามารถทำให้เราแบบครองจุดจุดหนึ่งได้อย่างสบายๆเลยครับถ้าเราใช้แบบถนัดแล้วนะครับ พูดถึงยานพาหนะต่างๆในเกมนะครับ อาจจะรู้สึกแตกต่างกันไปบ้างนะครับ แต่การบังคับเครื่องบินในเกมนี้ครับทำให้แบบรู้สึกสนุกขึ้นมากครับเขาการแบบ เพราะเขาอะครับทำให้การบังคับเครื่องบินครับบังคับง่ายขึ้นครับ โอเคครับ เราจะมาพูดถึงคลาสต่างๆในเกมนี้นะครับ ในภาคนี้นะครับจะมีคลาสต่างๆถึง 8 คลาสเลยทีเดียวนะครับ เช่น Assault Class นะครับเป็นหน่วยต่อต้านยานพาหนะครับ มีปืนกลเบาและลูกซองครับเป็นอาวุธหลักนะครับ เป็น Medic ครับช่วยในด้านเพิ่มพลังชีวิตครับ Support ครับช่วยด้านกระสุนครับ Scout ครับเป็นแบบตำแหน่ง sniper ครับใช้บ่งบอกศัตรูครับ ตำแหน่งแบบพวกตำแหน่งพิเศษนะครับ เช่นตำแหน่ง Tanker นะครับ ตำแหน่ง Pilot ครับ ตำแหน่ง Cavalry นะครับ เป็นแบบพวกที่เราเลือก spawn ในยานพาหนะนะครับ และตำแหน่ง Elite ครับ เป็นคลาสพิเศษครับที่ได้จากการเก็บอาวุธพิเศษใน map นะครับ ถ้าคุณเคยเล่นในภาคก่อนๆครับ อาจจะEngineer หายไปไหนครับ เพราะภาคนี้นะครับ คนที่เลือกที่จะเป็น Tanker Pilot อะไรเงี้ยTanker อะไรพวกนี้นะครับ เขาจะได้ spawn มาพร้อมกับค้อนครับ ที่เอาไว้ซ่อมยานพาหนะครับ หน่วย Engineer เลยไม่มีนะครับในภาคนี้ครับ แผนที่ใน Multiplayer นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโหมดยึดครองที่มีแผนที่ขนาดใหญ่ 40-60 คนนะครับ ในโหมดนี้ครับมีความพิเศษก็คือ เมื่อฝ่ายใดใกล้แพ้นะครับ จะมีพวกเรือบินนะครับ หรือว่ารถไฟสงครามนะครับในแผนที่นะครับ ทำให้ภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงนะครับ ในจุดๆนั้นนะครับทำให้บางทีนะครับอาจจะเปลี่ยนสถานะการเล่นไปเลยว่าจากฝั่งที่จะแพ้กลายเป็นชนะได้เลยนะครับ และยังมีโหมดอื่นๆ เช่น Team Deathmatch ครับ Domination และโหมดนกพิราบนะครับเฮ้ยอาจจะฟังดูแปลกๆบ้างครับ แต่มันก็มีอยู่จริงๆนะครับ เป็นโหมดแบบ เราคล้ายๆยึดธงนะครับ ให้ แบบเขียนนกพิราบให้เสร็จนะครับ แล้วปล่อยออกไปครับ ในภาคนี้นะครับ การปลดล็อกอาวุธครับ จะใช้ค่าเงินในเกมเอานะครับ และแน่นอนว่ามีการระบบการเปิดกล่องครับ ที่เราสามารถใช้เงินจริงๆครับ ไปซื้อ มาเปิดได้นะครับ คล้ายๆเกมส่วนใหญ่ในสมัยนี้นะครับ และในข้อเสียที่เห็นได้ชัดในเกมนี้นะครับ จะเป็นเรื่องบั๊กต่างๆครับ แต่เท่าที่ดูมาแล้วก็ยังไม่มีบั๊กที่เสียหายขนาดหนักที่ทำให้แบบเล่นไม่ได้ครับ ที่แบบเสียเปรียบจนเกินไปครับ ในเกมนี้นะครับ ถึงแม้คุณจะไม่ได้เล่นเกม Battlefield มานานครับ ในภาคนี้ครับผมก็แนะนำให้เล่นนะครับ เพราะมันทำให้เรารู้สึกถึงความแตกต่าง และน่าสนใจพอที่จะทำให้เรากลับมาเล่นได้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสิ่งที่ควรรู้ก่อนจะซื้อเกม Battlefield 1 ครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ข้างล่างได้เลยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากจะถามอะไรก็ถามตอบได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ